ถ้าเปิดเนี่ยเป้าก็มีเรื่องของไคโอกับเอเวอร์ตันเลยฮะ จะเลือกเป้าไหนล่ะครับ ผู้เสียสัญญาณจีรชัยระดาดกลองยิงเลยล่ะครับลูกนี้แล้วเป็นประตูของจีรชัยระดาดกเลยครับ พิษณุโลกเอฟซีครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด จีรชัยระดาดก โอ้จังหวะนี้นี่ครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่า จังหวะการยืนเนี่ย ยืนเนี่ยเหมือนจะตั้งใจยิงเลยครับ แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยิง ตรงนั้นเลยครับตรงกำแพงที่เปิดอยู่แล้ว ตรงกำแพงที่ปารัตบรรเลงเนี่ยขอให้เปิดแล้วครับ เพราะว่าจะได้ดูว่าบอลเนี่ยไปยังไง จีรชัยก็เลยยิงตรงนั้นเลยแหละครับ แล้วบอลก็เสียบตะข่ายเป็นประตูขึ้นนำของพิษณุโลกเอฟซีเลยครับเล่นเล่นเร็วเล่นเร็วให้เจษฎากรนนทิมเจษฎากรมองด้านในมีอยู่สองตัดเข้ามาช่องนี้ช่องนี้ไม่มีใครเลยยังมีอาทิตย์ธีรบันอาทิตย์ซ้ายได้ยิงแล้วตรงนี้เป็นประตูแล้วครับ โอ้ โก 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 โอ้ยิงมายิงกลับไม่โกงกันแล้วครับ โอ้โห อาทิตย์พีรบันยิงทีมเก่านะฮะ โอ้ แฟนคลับของพิษณุโลกยังไม่หายเหนื่อยเลยครับจังหวะดีใจจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โห สโมสรพิษณุโลกยูนิตี้ครับได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า อาทิตย์พีรบัน ลูกเรียตันยกยกมาได้ยังติดหาเม็ดแหละครับ ตกมาอนุชาพานทองอนุชาพานทองให้ให้มาคมสันเสือจุ้ยครับคมสันจี้จี้เข้าซ้ายของคมสันเสือจุ้ยซ้ายบรรจงแล้วตกพื้นมาแล้วเป็นประตูแล้วครับ โอ้ โก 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 โอ้จังหวะนี้คมสันเห็นแล้วครับ เลือดซ้ายอยู่เนี่ยยิงเลียดเลยนะเพราะว่า หน้าประตูมันมีน้ำนี่ครับชยศเสียหลักอีกแล้วครับ โอ้หมดสิทธิ์เลยครับจังหวะนี้
พิษณุโลกยูนิตี้ครับได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบสองคมสันเสือจุ้ย
แหมโค้ชหนุ่มต้องรีบไปเอาบอลมาเล่นเลยฮะ จะได้ทุ่มก็ต้องจีรชัย ทุ่มมาให้ทิวา ทิวาคืนคืนเอาแล้วบอลติดน้ำโอ้โห น้ำบานเลยครับจังหวะนี้ให้มาอนุชาพันทองอนุชาอนุชาขวาได้ยิงแล้วเป็นประตู
โก โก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 
โอ้โหพังเลยครับจังหวะนี้คืนติดน้ำ ไม่ถึงทางด้านของยิ่งยง บุตรงามครับโอ้โห โดนคมสันเสือจุ้ยฉกไปเรียบร้อยฮะ
สโมสรพิษณุโลกยูนิตี้ได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบแปดอนุชาพานทอง